ประโยชน์ของ BI ที่จะใช้ในการตัดสินใจนะครับ การใช้ BI เนี่ยสามารถทำให้ผู้ที่ใช้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือคนอื่นๆ สามารถตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ โดยเพิ่มความแม่นยำในเรื่องของการตัดสินใจที่ถูกต้องมากขึ้นจากข้อมูลที่มีอยู่ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น คือเอาผลจากการตัดสินใจเนี่ยมาช่วยในการดำเนินงานนะครับ หรือการคาดการณ์แนวโน้มในอนาคต สามารถให้เรามีการวางแผนได้อย่างทันท่วงที หรือสร้างเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันกับบริษัทต่างๆ ยิ่งบริษัทเนี่ยใช้ข้อมูลมากขึ้นในการตัดสินใจมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยบริษัทที่ใช้ข้อมูลจะมีการได้เปรียบมากกว่านะครับในการเพิ่มความแม่นยำในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยจะช่วยลดในเรื่องของการตัดสินใจที่เป็นข้อมูลที่เราคิดขึ้นมาเองนะครับสามารถลดความเสี่ยงปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับในการเพิ่มกระบวนการในการทำงานก็จะเห็นภาพรวมของหน่วยงาน แล้วก็สามารถเปรียบเทียบกับหน่วยงานอื่นได้ การตรวจสอบความก้าวหน้าเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้ทันทีนะครับไม่ต้องรอให้โครงการเสร็จ เมื่อตรวจสอบแล้วมีปัญหาเนี่ยสามารถช่วยให้การแก้ปัญหาได้เร็วขึ้น ในเรื่องของการคาดการณ์แนวโน้มในอนาคตนะครับสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเพิ่มของผู้สูงอายุที่มีแนวโน้มมากขึ้น เราจะต้องวางแผนยังไงบ้างนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศหรือทิศทางทางเศรษฐกิจนะครับ ช่วยในการออกแบบมาตรการเชิงรุกว่าถ้ามันมีแนวโน้มเนี่ยเราจะออกแบบมาตรการยังไงนะครับ ให้สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็การเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันนะครับ สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เพิ่มคุณภาพในเรื่องของการบริหารงานให้สอดคล้องกับความพึงพอใจต่อผู้ใช้บริการ ตัวอย่างในการใช้ BI ในหน่วยงานนะครับ ในเรื่องของการคลัง การงบประมาณนะครับ การวางแผนการพัฒนาสังคม การบริหารการจัดการภัยพิบัติในเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของการคลังและงบประมาณเนี่ยเราสามารถสร้างแดชบอร์ด เพื่อติดตามงบประมาณรายจ่ายทั้งกรมกระทรวงต่างๆ เปรียบเทียบจากหน่วยงาน A หน่วยงาน B หรือว่าเปรียบเทียบจากปีที่แล้วจากปีนี้นะครับ ว่ามันล่าช้าหรือว่าเกินงบไปมากน้อยแค่ไหน ในเรื่องของการวางแผนการพัฒนาสังคมเนี่ยก็จะดูว่ากลุ่มก้อนที่มีแนวโน้มมากขึ้น อย่างเช่น ผู้สูงอายุมากขึ้น ผู้ที่มีรายได้น้อยอย่างเงี้ยเพื่อวางแผนสวัสดิการได้อย่างเหมาะสมนะแล้วก็ในเรื่องของการพยากรณ์แนวโน้มของผู้รับบริการว่า ในอนาคตผู้รับบริการเนี่ยจะมีเพิ่มมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็เราจะได้เตรียมทรัพยากรได้อย่างเพียงพอ ในเรื่องของการบริหารจัดการภัยพิบัติ ถ้าเราทราบข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆนะครับ เราสามารถเอามาคำนวณได้ว่าถ้าเป็นข้อมูลสภาพอากาศ หรือข้อมูลสภาพจุดเสี่ยงภัยต่างๆเนี่ยเราจะสามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับ มีการตัดสินใจที่เรียกว่าฉุกเฉินนะแล้วก็ช่วยให้ปัญหาเนี้ยคลี่คลายได้นะครับ ในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเราสามารถเอามาวิเคราะห์ในเรื่องของคะแนนการทดสอบอัตราเข้าเรียน หรือว่าการปรับปรุงคุณภาพการศึกษาได้ แล้วก็สามารถติดตามเพื่อที่ให้ทุนการศึกษาหรือว่าส่งเสริมไปในอนาคตได้ เครื่องมือที่ได้รับความนิยมนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Power BI ที่เป็นของ Microsoft นะครับ Tableau นะครับหรือว่า QlikSense นะครับหรือว่า Google Data Studio ถ้าเป็นของ Power BI เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าเราน่าจะคุ้นเคยกับการใช้ Microsoft Office อยู่แล้วนะครับอันที่2เนี่ย Tableau คือ Tableau เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการแสดงผลข้อมูลที่เข้าใจง่ายนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลได้หลากหลาย แล้วก็ใช้ร่วมกับเครื่องมืออื่นๆได้ดีนะครับก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะแล้วก็ QlikSense นะครับมีความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงลึก แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว Google Data Studio อันนี้เป็นของบริษัทใหญ่เลยนะครับเป็นของบริษัท Google ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ถ้าเป็น Data Studio เนี่ยก็ยังไม่มีค่าใช้จ่าย ถ้าเป็น Looker Studio เนี่ยก็จะอาจจะเพิ่มค่าใช้จ่ายมานิดนึง มีการเชื่อมโยงจาก Google Analytics นะครับซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่ใหญ่มาก หรือเป็น Google Sheet ที่เราสามารถพัฒนาขึ้นนะเพื่อใช้ในการรายงานพวกสถิติต่างๆ ความท้าทายในการใช้ BI นะครับก็คือคุณภาพข้อมูล ในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของต้นทุนที่มีความซับซ้อน ในเรื่องของการปรับตัวทางวัฒนธรรม ในเรื่องของคุณภาพข้อมูลเนี่ยก็สามารถนำข้อมูลที่กระจัดกระจายต่างๆเนี่ยที่มันไม่ตรงกันเนี่ยสามารถเอามาวิเคราะห์ความผิดพลาดได้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณภาพข้อมูลเนี่ยถ้ามีการจัดข้อมูลให้มันเป็นระบบเดียวกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะดีมากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้น การรักษาความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว อันนี้เป็นสิ่งที่กังวลกันมาก เพราะว่าเนื่องจากมีการเก็บรวบรวมข้อมูลมาจากหลาย ๆ ด้าน นั้นควรพิจารณาในเรื่องของกฎหมายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA นะครับ ต้องมีมาตรการที่เข้มงวดนะครับ ในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ในเรื่องของต้นทุนและความซับซ้อนเนี่ยก็อาจจะ ต้องคำนึงถึงต้นทุนด้วยนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันก็จะสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าฮาร์ดแวร์หรือว่าค่าที่บุคลากรที่จะต้องส่งไปอบรมนะครับ หรือบางหน่วยงานอาจจะขาดทรัพยากรเพื่อใช้งานในระบบ BI นี้ก็ได้ ในเรื่องของการปรับตัวทางวัฒนธรรมนะครับ ผู้ใช้นะครับทุกระดับเนี่ยต้องเปิดรับแล้วก็ใช้ข้อมูลร่วมกันนะครับ ต้องมองว่า BI ไม่ใช่ภาระที่จะต้องมาเพิ่มเติมในการทำงาน แต่ว่าเป็นส่วนช่วยให้การทำงานเราดีขึ้นต่างหากโดยสรุปนะครับ BI เนี่ยก็จะครอบคลุมในเรื่องของการรวบรวมข้อมูล ทั้งการวิเคราะห์การรายงานผลนะครับในรูปแบบที่เข้าใจง่าย มันมีหลายโปรแกรมเลยนะครับ ลองเลือกดู ในเรื่องของการช่วยให้หน่วยงานมองเห็นภาพรวม แล้วก็สามารถตัดสินใจในเชิงนโยบายได้อย่างแม่นยำนะช่วยในการคาดการณ์แนวโน้มในอนาคตนะครับ สามารถวางแผนแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนะลดความสูญเปล่าในเรื่องของหน่วยงาน สามารถปรับปรุงคุณภาพบริการ หรือจัดการปัญหาได้เร็วขึ้นนะครับในเรื่องของการนำองค์กรไปสู่องค์กรที่ทันสมัย มีการเปิดเผยข้อมูลต่างๆ ในรูปแบบที่หลากหลายนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายการใช้ BI เนี่ยต้องมีการวางแผนความปลอดภัยข้อมูล อันนี้ย้ำเลยนะครับ เพราะว่าถ้าข้อมูลหลุดไปเนี่ยก็อาจจะเป็นโทษต่อองค์กรได้ครับ